สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับผม หลังจากใส่เบ็ดมาแล้วยามเบ็ดมาแล้วบัดนี้ค่ะ เสร็จแจ่วตัวปิ้งหรอแม่พี่น้อง ปิ้งปลา เสร็จแจ่วกิน ตัว แจ่วบ่แจ่วธรรมดาดอกเฮ็ดแจ่วขมแจ่วหยังพุ่นละ ผักเน่าเนี่ยบ่ใส่ เน่าเนี่ยบ่ใส่ เฮานี่ใส่ แจ่วขมมีหอดหัวหอมมีหยังพุ่นละพี่น้อง ใส่บี ปั๊บออกไป น้ำปลา หยอดปั๊บออกไป ผงนวดนิดนึงพี่น้อง ปั๊บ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 นี่ มาพี่น้องมาเด้อ เฮ็ดกินง่ายๆพี่น้อง นี่ ของหวาน พี่น้อง ได้ขนม ผม มามามาพี่น้องมาบัดนี้ มาพี่น้องเรียบร้อยแล้วบัดนี้ กินอยู่ตรงอยู่ทากินอยู่บรรยากาศหาอะไรเราก็เฮ็ดกินอยู่นี่แหละพี่น้อง ปิ้งกินอยู่นี่แหละเพราะว่ากะ จืดแน่จักหน่อยโอ้ยเจียวไหม เดี๋ยวให้พ่อใหญ่ก่อนเนาะ มาปิ้งปลาพี่น้อง เด้อพ่อใหญ่ ให้ลูกหลานไปหากินให้โศกมันมัน เดี๋ยวกินเขาน้ำพร้อมกันกับ ลุงเขียวพี่น้องบาดนี้ มา แก้วขม ขมสมสือเลย <laughs> เหลี่ยมมั้พี่น้อง หันมุมกันนะ เด้อกินเขา แพ้ถ้ากินเขาก็มาเด้อ กินเขาเที่ยงหลังจากไปยามเบ็ดมาแล้ว มานั่งไฟปิ้งเลยพี่น้อง ตอนปิ้งก็ นึกมองนึงพี่น้องนึกจังหน้ามองหันไปในตัวของคนมา ก็เลยยับมานี่จักหน่อย ตัวของเถียงคนมาเพิ่นมา เห็ดเถียงไหมเถียงบ่ดี กินเขาแล้วสิไปเฮ็ดเถียงซอยเพิ่น เลยปลาดุกกับปิ้งปลาดุกกับพี่น้อง อืม แซ่บอยู่พี่น้อง มามา เอฟ ซี ท่านใดท่านกินเขาก็มากินน้ำลุงเขียวเด้อ <coughs> เขาปิ้งปลาเจียว ขมขม พี่น้องท่านใดกะ เบิ้งคลิปไปน้ำกับเบิ้งคลิปลุงเขียวไปน้ำแล้วเสี้ยนอีสานไปน้ำแล้วก็มา เอาจกเขามาปั่นพร้อมเด้อ ปิ้งปลา แก้วขม แซ่บครับ อืม ตั้งขวบไปหนึ่งยำขี้หิน เขาก็มีหินบัดเนี่ย อืม เสียบตัวพี่น้อง แก้วขมกับปิ้งปลาไหม เสียงเผ็ดเป็นน้อยนึงวะ เผ็ดด้วย <laughs> ฝากเป็นกำลังใจให้ครับอัน เส้นอีสานเด้อพี่น้อง <coughs> ถ้า ถ้าตัวใดบ่ ดีก็แนะนำเข้ามาลุงเขียวก็สิคอยปรับปรุงไปนำเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ไทยแนะนำเข้ามาก็ บ่ได้ว่าครับผม ก็สิคอย ปรับปรุงไปนำ <coughs> ให้ ท่านผู้ชมได้เบิ่ง ให้ ม่วนๆไปนำกัน ก็ขอบคุณสำหรับการติดตาม ให้กับ <coughs> เซียนอีสาน ว่าเฮาสิเฮ็ดหยังหาหยังให้พี่น้องเบิ่ง หาหยังเฮ็ดหยังให้พี่น้องชมก็ เบิ่งนำกันไปเรื่อยๆ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่แนะนำเข้ามา บอกลุงเขียวไว้จังซั่นจังซี่ ก็สิลุงเขียวก็สิเฮ็ดไปนำตามที่ท่านบอก แต่ว่าคันเฮ็ดบ่ถูกใจก็อย่าว่ากันเด้อทุกท่านก็ได้ กินนั่นแล้วของคาวแล้วก็สิของหวานตัว <coughs> นี่ครับผม เขาเจ้าเอิ้นหยังบุกล้วยอีหยังบุนี่ เขาเจ้าว่าเป็นกล้วยพะนะ เสือเจ้าสิบบาท เขาเจ้าเอิ้นกล้วยหยังกล้วยอีหยังล่ะบ่จักดอก อืม เนี่ย ปลากินแซ่บอยู่ในต้นหัว ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่คอยเป็นกำลังใจให้ครับลุงเขียว และทีมงาน เซียนอีสาน ถ้า เบิ่งคลิปแล้วก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงร่ำร่ำรวยๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ พี่น้องทุกผู้ทุกคนก็ได้ สำหรับคลิปนี้ก็ สิขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม